บัดนี้ เอาข้าจักแถมดอกพรให้ชัยโยสิทธิโศกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้รัตนาหน่วยแก้วสามเจ้าให้เลื่อมมง บุญพลาคุณลุงและแม่ป่าผู้มาโมทนาน้อมเป็นปัจจัยดอกหลายบาททั้งหลานชายก็จะได้เสริมทรงนะ สาธุเด้อว่าแต่เจ้าประสงค์คิดหยังก็ให้ได้สมดามปรารถนาเด้อพอเด้อ มีบุตรตาลูกน้อยสอนง่ายดอกใจดียาสุมีวัดไอสิ่งใดยามาตอง มีเงินทองอยู่ในบ้านไหลมาอนันเอกจังว่าสร้างและมาให้ไหลเข้าอยู่สุวรรณจังว่าสร้างมานั้นพร้อมพำดอกหัวคุ้ย ทางหมูหมาสิไก่กาดอกของเลี้ยง นาสวนนั้นอุดมดีกันมีมังกับกังล้นของข้าดอกเครื่องขาย สาธุเด้อสาธุเด้อยามเมื่อชีวิตเมียนดับขันจากโลกสาธุเด้อขอให้ไปเกิดกรรมสวรรค์ฟ้าดอกไฟแม่น อีกอันหนึ่งคนโยมเอ๋ยนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชดโทษหายามาพานขอให้มีความสุขทุกจะเบินมาตอง ของความสุขเสมอล้วนพอสมควร บุญเจ้าจงนำหอ ปรารถนาอิหยังก็ให้ได้ ดังใจเจ้า ผู้แต่งทาน ผู้แต่งทาน โอ้ โอ้ย เนอ เอาข้าจักแถมดอกพ่อในผู้มาทานเททอดหน้าฟ้ายอดแท้แท้กันใจเจ้าได้อวยมา โอ้ยมีศรัทธาดอกแก่กานับว่าเป็นคนดีบารมีที่สะสมไม่ซอยปองสนองทานเลย มาทำทานวันนี้เป็นปัจจัยดอกหลายบาทขอให้อาจลาดเกียง ขันเพียงพอมาดอกสู่แนว ผลทานเจ้าคอยใส่ดังแก้วประดิษฐ์อยู่ในดวงใจให้สดใสกะน้องห้องดังท้องเปือเส้นรอย อย่าสิถอยไปนากันทำให้ทำนามันเข้าจนเราเห็นขอให้รู้ลาดแมงแปลงสร้าง แม่นสู่แนวศรัทธาโยมศรัทธาโยม โอ้ย เดิม เอานี่กะแม่นแท้แท้ยาแม่ผู้ใจบุญได้หาทุนเสบียงทาง ระวังไปดอกทางนา เดินทางมาวันนี้ก็มีดีอยู่คือโมนะบ่เฉยเมยนิ่งอยู่จกกระเป๋าบาทเบียกันมาให้ดอกปอนทาน โอ้ยเจ้าหากไปสู่บ้านขนมโมดูดันได้แจกปัญญังทรัพย์ให้แก่สงลงไว้ อาตมาก็จักแถมพรในสุขภาพพลานามัยตูนเจ้าให้แข็งแกร่งน้ำสาธุเด้อสาธุเด้อ สาธุเด้อกินข้าวแซ่บนอนหลับให้มีเหือมีแห้ง แข็งแรงดีโนบอนลาคือพรคาง แม่นสองเถิง แม่ละสองเถิง อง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 โอ้โอ้ยน้อง เอานี่ก็มาอีกแล้วแก้วแก่นเฟ้นสยามฉายานามเขียนลง ลง อยู่บัญชีหลักฐานไว้ เจ้าใจดีใจกว้างใจดีดอกมีค่ายึดมั่นอยู่ในพระพุทธศาสนาถือคำสอนพระเจ้าบ่มีใดดอกนายแน่ง ลาวาคนอยู่มือ เจ้าหูแจ่มแจ้งกันในเรื่องดอกสินทาน ได้จัดการบูชาพุทธคุณดอกคุณล้น ธรรมคุณบุญกวง สังฆคุณเป็นบุญแต่งนะเจ้าได้จัดได้แจ้งเอาทรัพย์สินทรงไว้ขในแท้ศาสนา สาธุเด้อขอให้เจ้าเกกาในบุญญาบารมี ขอศักดิ์ศรีมัวมองให้พองใสโลกคือแก้ว ทานไปแล้วให้เป็นบุญโนนทรงขึ้นสวรรค์ดงดงกระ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 ดงยาสิลงโนสู่พื้นไปมัวมน อยู่อาบาย อยู่อาบาย นอ เด้อ เอานี่ก็มาอีกแล้วผู้แนวแน่ในบุญมาสร้างทุนเสบียงทางกระดังเดียวดอกกันแถม คือโยมแม่เพิ่นได้หาทางแก้ความทุกข์ใจที่มีอยู่ความลำบากที่อดสู้คอยมันออกผ่านพ้นกันตนเจ้าผู้แต่งทาน สาธุเด้อแม่เอ๋ยทานเทื่อนี้ขอให้มีเป็นล้านล้านสมดังมโนคิดอันวิธีดอกชีวิตให้อยู่ดีบ่มีหอนยามเจ้าจรไปไกลไกลให้มีคนติดใจต้อนรับเจ้าเป็นมิตรแกนอย่าเกียดแค้นดาปล่อยมีคนหุ่มดอกหักหอเมื่อ ทรัพย์สมบัติขอให้มีดอกเพียพร้อมบริโภคบ่ขาดสนให้ความจนทนทุกข์มีแต่สุขดอกไปนา ลาว่าคุณโยมแม่เอ๋ยให้บุญนำพาเจ้าสุขีดอกมีมังนะเจ้าคิดหยังทำหยังขอให้รู้ลาบได้กันเด้อเจ้า อีแม่เอ๋ย อีแม่เอ๋ย เอ๋ยนอเด้อ เอาละมาบัดนี้แม่เอ๋ยแม่ ลาวาโยมแม่เอ๋ยเจ้ามาทานวันนี้ยินดีมาทานทอดพรอันใดเลือดล้วนขันตนคอยสิส่งไป ออันทุกโศกโรคจะได้มาเบียดเบียนตนจิตสนองของสุขปองหาไทยดอกใจเชิญ ขอพระคุณไต่แก้วแพ่ปกคุ้มดอกหุ่มหอยาได้เจ็บป่วยไข้ขันใจเจ้าอย่าละถอย โอ้ยจงมีทรัพย์นับร้อยพันหมื่นเป็นแสนแสนจนมากมายหลายเหลือกันเพื่อทำดอกบุญด้วยนะ ให้ร่ำรวยไปนามีเงินตรงเงินตาสนุกใจสนุกใจ โอ้ยให้หามาได้ง่ายบ่ขัดสนอคนแค้นคำยามเจ้าดอกแลนห่าง สาธุสาพรนี้ให้ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิเดชให้ชนะผองเหตุพ้นอาเพศโนเหตุให้ด้วยบุญเจ้า แม่นแต่งทาน แม่นแต่งทาน โอ้ยโอ้ย เด้อ นี่ก็คือโยมแม่เพิ่นก็มาตั้งไว้เป็นปัจจัย50 บาท100 บาทโอ้ยให้แก้วขาดอุบาทหายอย่ามาใกล้ดอกเบียดเบียน ฝ่าบันดาลตนเจ้าสุขสมอย่ามองมนประสิทธิพรเอ้ยโศกกลายมาหุ่มดอกแขนเจ้าจะได้แล่นแขนทุกโศกโทมนัสบุญกุศลสร้างสมมาเป็นแนววัดโชคชะตาดวงเจ้า โอ้ยแม่นเจ้าเป็นคนเฒ่าโรคภัยมีให้บางเบาแห้งของเจ้าอย่าลาลอย อย่าได้ผอมได้จอยพลานาไม่ครบถ้วนบ่เจ็บไข้ดอกป่วยปีน ขอกายหลีกเว้นเว้นบาปไม่สูญหายให้สลายดับหมดยาสุมีมาตอง ขอให้สมปองใจแท้บ่แปรไปขั้นเป็นอื่น โอ้ยนอนหลับให้จะได้เงินหมื่นคือฝันดีมีโชคกวงดวงเจ้า หงจะเลื่อน หงจะเลื่อน โอ้ โอ้โอ้ยเด้ อ อ้าวนี่กะแม่นแท้แท้ยาแม่ผู้ใจบุญได้ตอบคุณคำสอนพุทธองค์ทรงไว้ พุทธศาสนาเพิ่นได้บัญญัติไว้รักษาศีลกินทานนวมโอ้ยปัดเป่าขีตานีแน่นอาลีเหือดอกเพื่อกัน โอ้ยคุณโยมแม่สำหรับมือนี่นั่นมาปันใจทายาทาน อาตมาผู้ไขขานการน้ำลงไว้ เลยสิแถมพ่อในทำน้องก่อนดอกสอนทรง ว่าสาธุเด้อ ว่าสาธุเด้อ ว่าแต่เจ้าประสงค์คิดอันใดก็ให้ได้สมดามปรารถนา โอ้ยขอให้ดินและฟ้าบันดาลทรงบุญกุศลนะหายมืดหมุนมัวมิดสว่างใสดังเดือนแจ้งลูกเต้าแยงดูแลเลี้ยงยามตนชราแก่กตัญญูเพื่อแพ้โอ้ยเลี้ยงเจ้าจนครบถ้วนถึงวัน สิ้น อายุไขสั้นดอกนาคุณโยม นี่ก็มาอีกแล้วลงซื้อน้ำมาก่อนนะเป็นอักษรหลักฐานเสียอ่านทวนในคน หัว โอ้ยเพิ่นมาปูทางไว้ยามสิไปเที่ยวทองไปนิพพานย่องย่องก็ย่องก็ย่องเอาผลบุญเป็นที่ตั้งขนำขึ้นสู่สวรรค์ สาธุเด้อทานไปแล้วมือนี้นั่นเป็นเลิศในผลบุญเด้อแม่เด้อ ให้เป็นทุนรองรับกันต่อไปดอกไผ่พุ่นนะพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสามคุณแก้วสารนานำทางให้พระเจ้าดอกเดินยางนะผ่านอุภัยต่างๆอันตรายน้อยใหญ่หน่อยบ่มีหอยดอกจองแขนเลย สาธุเด้อการของชีพอย่าแล่นแขนให้มีแต่สุขสมนะมีอารมณ์สดใสเกิดแต่ใจดอกของเจ้าบาถึงยามชราเท่าแขนขาอย่าลาลอยอย่ามาลองจ้องจอยหูตาดีแจบแจงกันเด้อเจ้า ผู้ปอนทานเอ่ยผู้ปอนทานเอ่ยเด้อ เอานี่ก็คือนิ้วแม่เพิ่นก็มาทานไว้เป็นปัจจัยดอกหลายบาทลาวาสาธุเด้อโยมแม่เอ๋ยให้แก้วขาดจากโลกหายเพิกภัยคณิสา เป็นโลคาพยาที่ให้สวงเศร้ากันเด้อเจ้ายามกินข้าวกินยามใดแซ่บอร่อยถึงยามนอนขอให้รับแสบซอยร่างกายอ้วนบ่จอยพอมือ โอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกพ่อแม่มาซอยสู้สักจากเป็นนักให้มาเบาและสวงเศร้ากันหายจอยประเสริฐสีแน่พ้นคอยขันแถมไปบ่ได้จงนะ ขอให้แม่สมประสงค์ อธิษฐานเอาไว้แล้วขอให้ได้ บ่เปลี่ยนแปลงเด้อแม่เด้อบ่เปลี่ยนแปลง โอ้ ย เด้อ เอาต่อมานี่เป็นคนดีคนหนึ่งนะเพิ่นกะคนใจถึงพึ่งประสงค์ต่อตั้งบ่มีอย่างว่าเรื่องทานเรื่อง โอ้ยเพิ่นมีสื่ออยู่ทุกๆหมู่บ้านกรรมการอ่านบ่มีถอยเดินตามห้อยประเพณีกะบ่มีลืมใดใกล้หรือไกลกะไปพ่อย้อนผลบุญทำบุญรวมนะเป็นงานน้อยงานใหญ่งานผ้าป่ากฐินเจ้าก็ได้เฮ็ดรวมขันทำสร้างดอกความกาเลืม อ้าวมือนี่นั่นก็อายุแม่นี่มีสุขอย่าสุมีความทุกข์ขาดเกินดอกเงินใส่ให้สดใสคือแก้วแวววาวดอกใส่ซอง ทานไปแล้วให้บุญน้ำตอบสนองประสิทธิพรนอทรงทายพองไพลาย ให้ห่างนี้เด้อแม่เด้อให้ห่างนี้ โอ้ย เด้อ เอามาอีกแล้วแก้วแก่นเช้าพูดบริสุทธิ์ทั้งใจแด่ปนทานวันนี้ ละว่าโยมแม่เอ๋ยเจ้าใจดีใจกว้างมากินดอกทานหวมมีงานบุญอยู่ใสเจ้าก็ได้อยู่รวมบ่มีได้ดอกห่างเหิ โอ้ยสาธุเด้อให้เจ้าดีเหลือล้นเป็นมงคลเลิศเกิดแต่เจ้ามือนี้หรือวันหน้าดอกต่อไป ขอเดชะบารมีของพระบาทตอนไทยขนงเอกผู้วดลนะผู้มีพ้นเหนือหัวให้ซอยสู้รบตนเจ้าราชินีเหนือหัวเงาขในหลวงผู้ทรงแทน ให้มาโปกดอกหอมขันตนเจ้าผู้แต่งทานเลือม ให้เกษมสำราญด้วยทรัพย์สินของใส่ขลายอันดอกพันยางภัยพิบัติดอกต่างๆขอให้นี้หลีกเว้นอย่ามาคอง แม่นจองจำคุณแม่เอ๋ย คุณโยมเอ๋ย โอ้ย เด้อ